ขออนุญาตสอบถามถึงความเป็นมาของสโมสรนิดนึงครับ
ครับผม ครับก็ต้องบอกว่าทีมฟุตบอล The Icon อาร์ เอส ยู เนี่ยเป็นการรวมกันระหว่าง The Icon Group นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีการรวมกันตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับก็คือปี หกห้า นะครับโดยที่ตัวผมเองเนี่ยผมเป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัท The Icon Group นะครับซึ่งเราก็เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอาหารเสริมนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แบบบำรุงร่างกายอะไรเงี้ยในหลายๆหมวดด้วยกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ที่มาคุยกับผู้ใหญ่ของที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทีมฟุตบอลนะครับที่ตอนนี้ทางมอรังสิตเองเนี่ยเขาต้องการที่จะ เหมือนกับ มีมีเจ้าภาพคอยดูแลแล้วกันประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการได้พูดคุยกันแล้วก็สุดท้ายก็ลงตัวนะครับทุกอย่างลงตัวเราก็เลยได้มาร่วมทำด้วยกันนะครับก็เลยใช้ชื่อว่าเป็น The Icon อาร์ เอส ยู นะครับซึ่ง The Icon ก็คือ The Icon Group นะครับ อาร์ เอส ยู ก็คือรังสิต University นั่นเองนะครับก็เลยก่อตั้งตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับผม
นโยบายของของสโมสรครับที่พอรวมกันแล้วนะครับ ตรงนี้มีมีนโยบายที่จะสร้างทีมเป็นแบบไหนยังไงบ้างไหมครับ แล้วก็หลังที่ได้เลื่อนชั้นสำเร็จ จะมีนโยบายเป็นแบบไหนบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เข้ามาด้วยกันที่ว่าต้องการที่จะ สนับสนุนทีมกีฬานี้ให้ได้เป็นแบบให้เป็นแบบทีมแบบทีมบอลอาชีพจริงๆก่อนนะครับฉะนั้นเราก็เลยมีการฟอร์มทีมขึ้นนะครับก็มีการเรียกสตาฟโค้ชนะพอดีผมก็มีโอกาสได้รู้จักกับทางพี่กฤษนะครับซึ่งเขาก็เป็นเป็นโค้ชฟุตบอลอยู่แล้วนะครับที่มี license นะครับเราก็เลยได้มีการพูดคุยกันแหละแล้วก็ได้มาทำทีมด้วยกันนะครับทีนี้ด้วยจังหวะประจวบเหมาะที่ตอนที่พอเรามาเริ่มรวมตัวกันเป็น The Icon อาร์ เอส ยู เนี่ยก็มีรายการของ พี ที ที Semi Pro League เกิดขึ้นพอดีนะครับเราก็เลยได้เป็นได้ลงไปเขาเรียกว่าลงไปแข่งในรายการนี้ด้วยนะครับในฐานะของตัวแทนหนึ่งในโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยแล้วเราก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับก็คว้าแชมป์มาได้นะครับก็แน่นอนว่าโดยนโยบายการทำทีมนะครับคือของผมก็เน้นในเรื่องของ ของวินัยนะครับต้องถามว่าที่เรา เรามีนโยบายที่เน้นในเรื่องของวินัยเป็นหลักคือผมเชื่อว่าฟุตบอลนะครับความสามารถเนี่ยของ นักฟุตบอลหรือของเด็กๆหลายๆคนนะครับทุกคนนะมีมีความสามารถอยู่แล้วแต่วันนี้นะครับในความเป็นกีฬาเนี่ยอาชีพหรือจะอาชีพหรือไม่อาชีพนะครับผมว่ามันวัดกันที่ในเรื่องของวินัยนะครับฉะนั้นในการทำทีมของผมเนี่ยจะค่อนข้างเน้นในเรื่องของวินัยค่อนข้างเยอะคือเราจะมีการซ้อมทุกวันนะคือต้องบอกว่าเราซ้อมหนักจริงๆนะครับซ้อมซ้อมทุกวันจันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์เลยนะฮะแล้วก็เสาร์อาทิตย์พัก อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ซ้อมต่ออะไรแบบนี้และล่าสุดนะครับเราก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับเป็นแชมเปี้ยนของ พี ที ที Semi Pro League ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลสำเร็จก็เลยทำให้ได้ขึ้นสู่ T3 นะครับทีนี้หลังจากนี้เนี่ยนโยบายในการทำทีมก็ยังคงเช่นเดิมครับในเรื่องของวินัยเนี่ยเราก็ต้องเข้มงวดในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้ในฤดูกาลถัดไปนะครับที่ T3 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแน่นอนว่าเราก็มีเป้าหมายที่เราก็ต้องการที่จะเป็นแชมป์เช่นเคยนะครับเราก็ต้องการที่จะเลื่อนชั้นไปสู่ T2 นะครับเพราะว่าเราทำเนี่ยก็คือต้องการให้เป็นบอลอาชีพจริงเลยพูดง่ายๆคือ The Icon Group เนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนวงการกีฬาอยู่แล้วนะครับเราสนับสนุนจริงๆเราเรามีการสนับสนุนหลายกีฬานอกเหนือจากฟุตบอลด้วยนะครับแต่ว่าที่มีทีมเป็นของตัวเองเนี่ยก็จะเป็น The Icon อาร์ เอส ยู นี่แหละนะครับในกีฬาอื่นเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปเป็นสปอนเซอร์นะครับในหลายๆกีฬาด้วยกันนะครับแต่นี้ทีมฟุตบอลคือเรากะทำให้เป็นอุตสาหกรรมเลยนะครับเพราะเราเชื่อว่าตลาดกีฬาเนี่ยครับมันมันอีกมากมากมายมหาศาลน่ะแล้วทุกวันนี้ผมเชื่อว่ากีฬาฟุตบอลในเมืองไทยเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนละนะครับมันมีการก้าวหน้ามีการพัฒนาไปจากเมื่อก่อนอยู่มากแล้วครับด้วยเทคโนโลยีเอ่ยด้วยกระแสโซเชียลเอ่ยนะครับทั้งการตลาดอะไรต่างๆนะครับมันมันไปอีกขั้นหนึ่งละฉะนั้นนะครับเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันวงการกีฬาฟุตบอลไทยเนี่ยให้ได้ไปไปสู่อาชีพนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยที่เข้ามานะครับผมก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยเขาก็มีความสามารถนะครับและหลายคนก็มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นนักบอลอาชีพจริงๆคือเป็นนักบอลอาชีพที่ใช้กีฬาฟุตบอลเป็นอาชีพในการหาเลี้ยงดูแลตัวเองดูแลครอบครัวจริงๆนะครับฉะนั้นเราก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในจุดที่อยากจะสนับสนุนกีฬาเหล่านี้ด้วยครับ
ในส่วนเรื่องของการเข้ามาร่วมสนับสนุนเข้ามาร่วมทำทีมครับพูดถึงความพร้อมของทีมในตอนนี้ครับในเรื่องของโค้ชของตัวผู้เล่นครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผู้เล่นยังใช้ชุดเดิมอยู่หรือว่าในส่วนของโค้ชจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงหรือเปล่า
ครับผมอ๋อก็ตอนนี้ยังใช้ชุดเดิมอยู่ครับต้องบอกว่าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนที่ The Icon เข้ามาคือจริงๆมอรังสิตเนี่ยเขาก็มีทีมฟุตบอลอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่มีเหมือนกับคล้ายๆว่า ใครที่จะมาดูแลมาสนับสนุนให้ได้มีรายการให้ได้มีเวทีที่ขึ้นไปแข่งนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นข้อดีที่มอรังสิตอ่ะมีมีกลุ่มเขาเรียกว่ามีกลุ่มนักเตะอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะยังขาดในเรื่องของทางทีมทางผู้ดูแลทางทีมโค้ชนะนั่นแหละพวกเราก็ผมก็เข้ามาสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ดึงโค้ช พี่กิตเข้ามาช่วยดูแลที่เป็นผู้จัดการทีมนะปัจจุบันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ขึ้นชั้นมาได้นะครับก็ถือว่าทำผมถือว่าเกินความคาดหมายนะครับก็คือว่าทำฟอร์มได้ดีมากๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอเราขึ้นมาสู่ T3 แล้วนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เรายังคงใช้ยังคงมีชุดเตะชุดเดิมนักเตะชุดเดิมเป็นเป็นหลักอยู่สตาฟโค้ชยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องปรับขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวมากกว่าเพราะว่าพอขึ้นสู่ลีกอาชีพจริงๆแล้วนะครับ T3 เนี่ยผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าความดุดันเขาเรียกว่าความเขาเรียกว่าความเข้มข้นความ complex ในเกมเนี่ยมันน่าจะแตกต่างจาก semi-pro league ที่เราผ่านมาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าพอเราเป็นเด็กของมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นเนี่ยเด็กมหาลัยส่วนใหญ่อายุก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก มีตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ดเลย ยันไปจนถึงแก่เอาเรียกว่าอายุเยอะสุดก็ยี่สิบต้นๆเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นในในเรื่องของ body เนี่ยครับถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยด้วยด้วย body นะครับเด็กๆจะยังสู้เราจะยังสู้พวกคนที่แบบ ที่เขาอายุยี่สิบกลางๆสามสิบที่เขาอยู่ในลีกอยู่แล้วเงี้ยจะยังสู้ไม่ได้อันนี้คือเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องพัฒนานะครับเดี๋ยวผมก็มีแผนที่คุยกันว่าเราต้อง เรื่องทักษะเรื่องอะไรพวกนี้เรามีแล้วที่แต่ที่เพิ่มเลยนะครับผมมองว่าต้องเพิ่มในเรื่องของ physical ในเรื่องของกายภาพนะครับคือเราต้องทำให้ body เด็กเนี่ยสู้ผู้ใหญ่ได้นะครับเพราะว่าแน่นอนลีกลีกใหญ่มันมันปะทะกันรุนแรงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนโยบายเนี่ยอีกหนึ่งนโยบายก็คือในเรื่องของการการเพิ่ม physical ของของนักเตะนะครับเพราะว่าสังเกตได้เลยนักเตะเด็กๆจะจะยังขาเนี่ยใหญ่นะแต่ตัวบางทีจะยังบางๆอยู่นะครับไปปะทะนี่ไม่ได้นะครับฉะนั้นก็ต้องก็ต้องเพิ่มจุดนี้นะครับฉะนั้นความพร้อมก็หลักๆเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้นะครับในการพัฒนา physical ของนักเตะนะฮะ
ในส่วน physical นี่ก็ทางทางมหาลัยก็น่าจะมีการเตรียมสนับสนุนไว้บ้างแล้ว
อ่ามีครับมี
ครับ ในส่วนของสนามที่เราจะใช้ในการแข่งขัน ฤดูกาลถัดไปนี้ครับ
ก็ตอนนี้เราใช้ของกรมพละศึกษาที่คลองหกนะฮะที่คลองหกธัญญะนะครับก็ตอนนี้ก็เรื่องความพร้อมเนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่าก็มีความพร้อมแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมก็ให้ทางทีมเจ้าหน้าที่ทีมสตาฟในการจัดการดูแลทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ฉะนั้นฤดูกาลใน T3 ในครั้งนี้เราก็ใช้สนามนี้เป็นหลักนะครับเป็นสนามเหย้าของเรา
ส่วนส่วนที่สำคัญเลยครับสำหรับการทำทีมครับงบประมาณแล้วก็เป้าหมายที่เป็นเป้าหมายหลักเลยครับ
ครับก็จริงๆแล้วงบประมาณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนเพิ่มขึ้นจากตอนทำ semi-pro league นะครับจริงๆก็กะไว้น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าล้านบาทนะครับในการทำทีมในในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเพิ่มในหลายอย่างในเรื่องของ เบี้ยเลี้ยงนักเตะนะครับในเรื่องของอาหารการกินแน่นอนก็ พอลีกอาชีพแล้วจะ เตะเสร็จซ้อมเสร็จกินส้มตำอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้แล้วฮะมันต้องมันต้องวิทยาศาสตร์กว่านี้คือมันต้องกินอาหารที่มีโภชนาการแล้วฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็มีการที่ เพิ่มในเรื่องของอาหารการกินนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้นนะครับก็หลายๆอย่างก็พูดง่ายๆคือก็สูงขึ้นหมดแหละค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่างบประมาณเนี่ยเราก็มีแล้วก็ ดิไอคอนเรามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับเพื่อให้ถึงเป้าหมายก็คือว่าเราก็ต้องการที่จะเลื่อนชั้นให้ได้นะครับขึ้น T2 ครับ
ทีนี้ครับเราอยู่ในเรียกว่ารวมกับ ไอ เอส ยู ครับในส่วนของกลุ่มกองเชียร์ครับขอเชิญชวนกลุ่มกองเชียร์นิดนึงครับไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ ที่ตามเชียร์เราอยู่แล้วหรือว่าเป็นน้องๆใน ไอ เอส ยู ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย semi-pro league นะครับที่เรา ขึ้นแชมป์มาได้นะครับก็ต้องบอกว่ากองเชียร์นั้นมีส่วนสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราสังเกตได้เลยครับว่าแมตช์ไหนที่กองเชียร์เยอะนะครับนักเตะเล่นอีกแบบนึงเลยนะฟอร์มดีมากนะครับวันไหนกองเชียร์น้อยก็เหนื่อยหน่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะเรียนเชิญนะฮะ ทั้งบุคลากรนะครับทั้งในมหาวิทยาลัยรังสิตเองนะครับรวมถึงสมาชิกนะครับในครอบครัวเดอะไอคอนนะครับของบริษัทผมเนี่ยฮะก็ถ้าติดตามนะครับในกีฬาฟุตบอลนะครับเรามาสนับสนุนกันนะครับมาเป็นหนึ่งแรงใจนะครับในการส่งกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับเขาได้สู้ศึกนะครับเขาได้มีอาชีพนะครับได้เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนในรุ่นถัดไปที่จะขึ้นมานะครับฉะนั้นมาเชียร์กันเยอะๆครับตอนนี้พวกเราทำได้แล้วนะครับคือเราเป็นแชมป์เรียกว่าเราได้ถ้วยรางวัลมาสามถ้วยแล้วนะครับตอนนี้เราได้พิสูจน์แล้วครับว่าทีมเรามีดีเพียงพอนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปต่อด้วยกันครับก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกๆท่านนะครับมาช่วยกันเชียร์ The Icon อาร์ เอส ยู ด้วยครับ